ครับผมสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของโครงการสวัสดิการภาครัฐนะครับวันนี้เราเองไม่มีภาพประกอบนะ เพราะว่าส่วนที่หลายท่านอยากทราบนะครับว่าหลังจากที่เราถูกเรียกหรือว่าถูกระงับ แอปพลิเคชันของถุงเงินไปไม่สามารถที่จะเข้ารับชำระเงินของโครงการภาครัฐยกเว้นม.33 เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าเราทราบดีอยู่แล้วนะว่าสิ่งที่เราถูกระงับไปนั้นเพราะอะไรนะครับหนึ่งเนี่ย หากว่าท่านทำผิดกฎ ว่าด้วยเรื่องการสแกนออนไลน์นะครับ ท่านก็ต้องชี้แจงกับกระทรวงการคลังให้ได้นะครับผมว่า เราทำไปนั้นเราไม่ทราบตั้งแต่ต้นหรือ เราแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วเจ้าหน้าที่เขาทำให้เราได้เพราะว่าเราก็จะมีร้านค้าอยู่ส่วนหนึ่งที่เป็นหน้าร้านนะครับ ท่านก็ต้องจัดเตรียมเอกสารประกอบไปด้วยนี่คือแค่ร้านค้าออนไลน์นะครับ อันที่2เนี่ย ท่าน ผิดว่าด้วยเรื่องการแลกเงินนะครับเอาสวัสดิการภาครัฐ แลกมาเป็นเงินสดส่วนตรงนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ท่านก็ต้องชี้แจงให้ได้ว่าเงินที่เข้าระบบนั้น เป็นเงินอะไรนะครับถามว่าท่านบอกว่าท่านขายสินค้า ท่านก็ต้องมีเอกสารชี้แจงการซื้อมาขายไปนะครับแต่ว่าเป็นร้านรถเข็นธรรมดาเนี่ย ยอดเงินไม่สูงอยู่แล้วครับผมส่วนใหญ่ก็ไม่ถูกเรียกนะครับเพียงแต่ว่าบางทีท่านขายลูกชิ้นไม้ละ5 บาทตามที่ลงทะเบียนไป แต่ว่ายอดรายรับวันของท่านเนี่ยอยู่ที่ 70,000 ถึง 200,000 บาทต่อวัน เพราะฉะนั้นนี่คือความผิดปกติของตัวเงินนะครับผมที่ทางระบบตรวจจับได้ และท่านก็ต้องชี้แจงว่าท่านซื้อเยอะขนาดนี้นะท่านลงทุนไปเท่าไหร่แล้วกำไรท่านได้เท่าไหร่ นะครับที่สำคัญ จะมียอดเงินลูกค้านี่แหละ เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านตอบยากลูกค้าซื้อทีละ 3,000 4,000 ซื้อทีละ 5,000 7,000 แล้วท่านจะขายสินค้าอย่างไรนี่คือคำตอบที่ท่านจะต้องเตรียมไปตอบนะครับ อันที่3เนี่ย เกิดจากที่เป็นความถี่มากเกินไปในการชำระสินค้าเหมือนอย่างเช่นที่เคยออกข่าวมาไหมครับ คนคนเดียวสแกนซื้อสินค้าที่เป็นก๋วยเตี๋ยว 40 ชามใน1ชั่วโมง นึกออกไหมครับ เราสแกนที่หน้าร้านนะครับ เราไม่ได้รับแลกเป็นเงินสด เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นเงินแค่ก้อนเดียว แต่มันมีการซื้อสินค้าก็จริง แต่ความถี่ความเป็นไปได้ของการซื้อสินค้าตรงนั้น มันไม่ make sense นี่คือสิ่งที่เจอมา 3 อย่างนะครับผม ท่านจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างล่ะ นี่ท่านต้องทำก็คือ 1 นะครับผมรูปถ่ายหน้าร้าน เพราะว่า โครงการภาครัฐเนี่ยของเราชนะคนละครึ่งตอนที่เราลงทะเบียน ระบุชัดเจนว่าจะต้องเป็นร้านค้าที่มีหน้าร้านไม่ใช่ร้านค้าออนไลน์นะครับ ท่านจะต้องเตรียมรูปถ่ายหน้าร้าน รูปถ่ายสินค้า และรูปถ่ายท่านตัวสินค้าและหน้าร้าน นะครับผม3ใบนะ 1 หน้าร้าน 2 สินค้า 3 ทั้งตัวคนที่จะไปทำสินค้าและหน้าร้านอยู่ด้วยกัน 3 ภาพท่านเตรียมไปให้ได้นะครับผมนี่คืออย่างที่ 1 ก็คือการเตรียมรูปภาพ 2 เอกสารบัญชีนะครับผมที่เป็นของระบบด้วยที่ว่าจะมีการตรวจสอบเนี่ย มีกี่อันมีกี่วันกี่เดือนกี่ปีท่านดึงมาให้หมดนะครับว่าใครซื้อสินค้าอะไรอย่างไรบ้างไม่มีประวัติอยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวธนาคารจัดเตรียมไว้ให้ไม่ต้องห่วงนะครับ อันที่ 4 อันนี้ค่อนข้างที่สำคัญนะครับ บิล รายรับรายจ่ายถามว่าท่านไม่ได้ทำไว้ท่านมีใบเสร็จสินค้าเหล่านี้ครับผมร้านค้าเล็กๆไม่มีแน่อยู่แล้วแต่ร้านค้าเล็กก็ไม่เคยถูกเรียกอยู่แล้วนะครับจะมีแค่ร้านค้าใหญ่ๆที่มียอดขายเยอะๆท่านขายสินค้าวันละ100,000แน่นอนว่าท่านต้องมีการสั่งซื้อสินค้า จากผู้ผลิตโดยตรงท่านคงไม่ได้ซื้อสินค้าที่อื่นแม้ว่าท่านจะซื้อสินค้าที่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ทุกห้างก็มีใบเสร็จอยู่แล้วนะครับผมท่านก็เตรียมไปให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำ สิ่งที่เราจะต้องเจอคืออะไร 1. หากท่านชี้แจงได้ ทางภาครัฐก็จะเปิดระบบให้ท่านอยู่ในกระบวนการในการรับชำระในการรับเงินของโครงการภาครัฐต่อไปนะครับ 2. ท่านชี้แจงไม่ได้ที่มาที่ไป ไม่รู้ว่าเพราะอะไรและท่านแจ้งไปว่าเราขายออนไลน์ท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับ จะช่วยใช้เงินด้วยหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจ ของทาง ผู้ตรวจสอบนะครับนี่คืออย่างที่2อย่างที่3อันนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงหน่อยนะครับผมหากว่าท่านรับแลกเป็นเงินสดนะครับ ซึ่งกระบวนการตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าทางกระทรวงการคลังจะมีมาตรการ 1 2 3 4 5 ที่เป็นบทลงโทษอย่างไรบ้างก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ตรวจการนะครับ หากท่านรับได้เป็นเงินสดเท่าที่ศาลตัดสินมาณตอนนี้นะครับ มีจำคุกด้วย และมีการปรับ 200,000 บาทด้วย นะครับเพราะเป็นฐานฉ้อโกง เพราะฉะนั้น หากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความผิดฐานฉ้อโกงทางอาญาเนี่ยเป็นการฉ้อโกงรัฐ ทำทั้งสองฝ่ายทั้งลูกค้าและร้านค้าด้วย ก็จะเป็นการร่วมกันฉ้อโกง ท่านก็จะมีความผิดมากขึ้นไปอีกนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่ท่านจะต้องเตรียมตัวนะครับ ผมเหมือนที่บอกไว้นะครับว่า เราอยากมีถนน บอกว่าตอนนี้เราเดินทางลำบากเหลือเกิน รัฐเอ๋ย รัฐบาลช่วยทำเส้นทางให้เราได้เดินสะดวกหน่อยได้ไหม รัฐบอกว่าโอเคได้ รัฐทำให้ แต่รัฐจะมีสัญญาณไฟจราจรตรงสี่แยกนะ เราต้องทำตาม เรารับทราบกฎเกณฑ์ได้ครับ ขอแค่มีถนนให้เราสามารถใช้รถสัญจรได้ก็พอ ทำสี่แยกมีสัญญาณไฟจราจรก็ได้ ท่านรับทราบ ท่านรู้อยู่แล้วว่าสัญญาณอยู่ตรงนี้เงื่อนไขแบบไหน ท่านเห็นสัญญาณไฟจราจรสีแดง ท่านตั้งใจจะฝ่าสัญญาณนึกออกไหมครับ เหมือนกับที่ท่านรู้อยู่แล้วว่าโครงการตรงนี้มีเงื่อนไขอย่างไร เมื่อท่านจงใจจะทำผิด ผลแห่งการกระทำนั้นที่ตามมาเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตรวจสอบเจอ เราก็ต้องยอมรับในส่วนตรงนั้นนะครับ เหมือนที่บอกว่าผมเองไม่ได้เป็นคนกำหนดโครงการ ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับ ผมเป็นเพียงพ่อค้าที่เข้าใจระบบนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารรวบรวมข้อมูลที่เป็นจริง จากประสบการณ์ตรงด้วย และจากข้อมูลหลายๆ ส่วนของทางภาครัฐออกมา ให้มันตกผลึกให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้น ทุกอย่างมีระเบียบมีกฎมีเกณฑ์ โปรดทำตามนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ โปรดแชร์ให้กับคนที่ยังไม่ทราบได้รับทราบ และจะได้เตรียมตัวได้ถูกเมื่อเราเกิดสภาวะที่ต้องถูกเรียกตรวจสอบ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าลืมว่าเร็วๆนี้ทางเราเองจะมีการสอนสูตร ซึ่งจะเป็นการสร้างอาชีพแบบฟรีๆเพราะว่าเราลำบากกันมาเยอะแล้วนะครับผมก็จะเปิดสอนสูตรที่ผมทำมากว่า10 ปีเกี่ยวกับน้ำสมูทตี้โยเกิร์ตน้ำปั่นและน้ำชงให้กับทุกท่านมากกว่า 100 สูตรฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ